ได้รับความสนับสนุนนะครับจากทางผู้มีอาจจะกินนะครับในตำบลคำโคกสูงเฮานะครับที่พระซอยบั้งไฟโดยเฉพาะบั้งไฟแสนนะครับจำนวนหกบั้งน้ำกันนะครับซึ่งซึ่งเดี๋ยวจะจุดได้เป็นระยะระยะต่อไปนะครับในส่วนของบั้งไฟนะครับสองนิ้วนะครับของแต่ละหมู่บ้านนะครับก็มีอยู่แล้วนะครับอยู่เก่าบ้านเก่าบ้านเก่าหมู่บ้านนะครับเก่าหมู่บ้านกับบ้านละบ้างนะครับและบั้งไฟทั้งอื่นนะครับก็อยากมารวม สนุกสนานกับแจ้งทางประธานบุญเพิ่นนะครับกับเฮาก็จะให้ได้จุดนะครับได้
นะครับเพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรมของพี่น้องชาวอีสานประเพณีบุญเดือนหก ในปีนี้ ทางท่านนายกสมศักดิ์ขนแก้ว นะครับได้ร่วมจัดงานเพื่อให้พี่น้องได้สนุกสนานตามประเพณี ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ นะครับจากนั้นยังได้รับ น้ำจิตน้ำใจจากพี่จากน้อง ทุกเจ้าภาพทุกครัวเรือน ทุกคณะให้การสนับสนุนบั้งไฟ เพื่อจุดถวยถวายบูชาแด่องค์พญาแถน เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับพี่น้องแก่ตัวเองแก่ครอบครัว ตลอดจนเพื่อ การทำมาหากินของพี่ของน้องตลอดจนพี่น้องที่ประกอบกิจการงานให้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของพี่ของน้องทุกท่าน ขออนุญาตแจ้งพี่น้องที่เคารพนะครับ พี่น้องที่เดินทางถึงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของฉบับ ทุกค่าย ในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลคำโคกสูง กราบขอบคุณพี่น้องที่ ร่วมนำบั้งไฟจุด เพื่อทำการแข่งขันหรือจุดทั่วถวยถวายบูชาตามประเพณีนะครับหากพี่น้องเดินทางมาถึงแล้วหาสถานที่มาเหมาะนะครับเพื่อที่จะทำการล้มหางล้างงูนะครับ หากมีความพร้อม พี่น้องก้าวเข้าสู่กองโดยการเพื่อทำการลงทะเบียน ขอแจ้งนะครับในอัตราราคาเทพปราบ เก้าเก้า อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นผู้สรรสร้างผลงาน ท่านนายกสมศักดิ์ขนแก้วคุณแม่ประกอบขนแก้วพร้อมครอบครัวให้การสนับสนุน หากพร้อมแล้ว ขอให้บั้งไฟบานีขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลา ได้หลายๆสามสองหนึ่งไป
ขอให้ครับครับทีมงานเทพป่าเก้าเก้าจากอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ถือว่าลำโตไปดีอยู่พี่น้องไปดีอยู่ไปตามสภาพฐานนั่นละ
ขอเสียงประมือดังให้กับเทพปากเก้าเก้าครับจากเสรภูมิร้อยเอ็ด เอาติดไป อาหามองอยู่มองเศร้า อาโยก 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 ติด ติด ติด
จังไดลากยาวอยู่ลากยาวอยู่
ติด เอาบังไฟตาหันบอกให้จังไดเดี๋ยวนี้
ยาวมายาวมา ยาวมายาวมา ต้องไปจากจิตกับยาวลงมา
อ้าวติดเป็นที่เรียบร้อย
อาเริ่มปีก ปีก ควันผิดไปมาซาซาครับของทีมงานเทปากเก้าเก้า
ที่แห่งนี้ ผู้ข้า ทีมงานลูกเจ้าพ่อเมืองแสนจากอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดผู้สั่งสรรค์ผลงานโดยการสนับสนุนจากคุณนิกสันคุณกฤษณาชัยคำแนะนำของชัยทวีพืชผลพร้อมลูกพร้อมหลานพร้อมครอบพร้อมครัวนำบั้งไฟแสนจุดถวยถวายบูชาเพื่อให้ ผู้ข้า มีกิจการจะเรื่นรุ่งเรื่องเห็นแนวไหนหวังแนวไหนให้มีความสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการคันพร้อมแล้ว ขอให้บังไฟบางนี้ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆสามสองหนึ่งไป
ไปครับจากทีมงานลูกเจ้าพ่อเมืองแสน
ขอเสียงปรบมือให้ เสียอังเจ้าไตและทีมงานลูกเจ้าพ่อเมืองแสนครับสวดสวดครับพี่น้องสุดยอดแห่งการเดินทาง น้อยเท่านี้บอกก้าวเจ้าที่เจ้าฐาน ทีมงานสากลการช่าง จากอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นผู้สั่งสรรค์ผลงาน ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านพระครูปลัดอาจริยวัฒน์ หรือว่าพระเดชพระครูไก่ ให้ความเมตตานำบังไฟแสนจุดถวายถวยบูชาแด่องค์พญาแถนสิ่งเสียกสิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองขอให้พี่น้องชาวตำบลกระบอกสูงตลอดจนผู้มาร่วมงานในปีนี้จงมีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนโชคดีตลอดปีและตลอดไปพร้อมแล้วสาม สองหนึ่งไป ที่นี่เลย
ไปครับของสากลการสร้าง
ไป ลูกไป
สี อย่างเดียว
อนุโมสาธนาสาธุกับพระเดชพระคุณท่านพระครูครับสาธุ ที่ รี่เลย
อยู่ลำโตไปดีครับของสร้างคนการสร้าง
นี่นี่นี่เห็นว่าเหลี่ยมนี่นี่ลงสานี่แหละ
ช่วงล่างนี่มาพิทาแง่อีกเด้อ
ลงสาดิ
บ่ได้รุ่นซ้ำบานนี่
ลงสา
วานที่ได้รุ่นทุกน้องบ่ได้รุ่นซ้ำ
ลงสาครับลงสาบัว
อืด
ตาม
เติมถูก
จงมีสุขภาพพระมัยที่แข็งแรงเห็นแนวใดหวังแนวใดให้ความสมความมุ่งมั่นปรารถนา โชคดีไม่ใช่ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปีต่อๆไป ขอให้บังไฟบางนี้ขึ้นสูงๆลงซาซาทำเวลาได้หลายๆสาม สอง หนึ่งไป ที่ ลี่เลย นลิสลาคงคาสีหรือมาดามเจนี่ บวกน้องกิโนบวกน้องนัตตี้พร้อมลูกหลานครอบครัวน้ำมันไฟจุดถวยถวายบูชา ขอให้พี่น้องครอบครัวส่งคาสีจงมีสุขภาพพระนามัยที่แข็งแรงเห็นแนวไหนหวังแนวไหนให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ให้มี อยู่มีกินมีโชคมีชัยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปีต่อๆไป พร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไป
ไปอีกสัก
เอา
ตึงตึงตึงแล้ว
ภาษาของไฟเขาว่าลมลำไหล ครบเรียบร้อย ทั้งลมทั้งลำทั้งไหล
เป็นจังไดเสียเอฟ นี่แหละบ้องไฟเซียน เสียเอฟเทพปากเก้าเก้า
ทั้งลมทั้งลำทั้งไหล
รองเท้าผูกสายหายแน่นพร้อมที่จะแลน ทีมงาน มิสเตอร์ซัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจนี่ จากประเทศเกาหลี
รอก่อนรอก่อน
บวกกับมาดามแมม หรือคุณมนตการสุทธี คุณพอสุกีสุทธีพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานตระกูลสุทธี ได้นำบังไฟแสนจุดถวยถวายบูชาแด่องค์พญาแถน
ล้างตู้ดอก
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ความลงมา เตะครับร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าเด้อปูเรศ
ของภูเวศ
อันตรายครับมาลุ้นกันสูงเลย
โดยการสรรสร้างของทีมงานลูกเจ้าพ่อเมืองแสนราคาเจ็ดสิบเก้าสิบลุ้นกันอีกหนึ่งนาที ลุ้น เจ็ดสิบเก้าสิบ ลุ้นกันหมดเวลาคอยบังไฟบังนี่ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลา ได้หลายๆขอให้ครอบครัวตระกูลสุทธิลูกหลานทุกคนหมดจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัยอายุมันขวัญยืนสามสองหนึ่งไป
ไปครับของลูกเจ้าพ่อเมืองแสน
ทีลี่อย่างเดียว
ทีรีอย่างเดียว